อ่าแล้วนี่ใครเนี่ยนี่ใครสวัสดีครับ
คนนี้คือ
สวัสดีครับ
อ่
สวัสดีคนดูด้วย
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือเด็กปั้นของคุณเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นเด็กปั้นแต่เดี๋ยวนี้เขาโตแล้วเขาดูแลตัวเองได้แล้วครับผม
หลังๆเขาก็เลยมาปั้นคุณแทน
ใช่หลังๆนี่ผมต้องเกาะเขาไปแทนเพราะว่าเป็นเวลาไปไหนเนี่ยสาวๆจะกรี๊ดเขาเยอะมากกว่า เนี่ยก็เลยเป็นแบบว่าเป็นแค่ตัวสำรองเดินตามหลังเขาไปพอ
แต่หน้าหวานนะหน้าหวานนะเนี่ย
กี่ขวบแล้วครับ
สิบขวบครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณนะก่อนนะคะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ด้วย
ขอบคุณทุกคนแล้วก็ดีใจได้มาเจอน้องมันด้วย
ใช่มาเอาเสื้อคืน
แล้วคิดว่าแบบจะมาเจออีกไหม
ไม่ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเอามอเตอร์ไซค์มันกลับไปด้วย แลกกัน
คุณมีโซเชียลอะไรไหมอ่ะให้ติดตามไหม
มีครับผมตอนนี้ก็มีนะฮะ Facebook ไอ จี TikTok นะครับผม
อาเธอร์มีไหมอาเธอร์มีไหม
มีครับผมมีครับผม
แยกกันใช่ไหมแยกกัน
แยกกันครับผม
เขามีเพลงด้วย
เฮ้ยสักสักสักท่อนสักท่อน
สักท่อน one two three
ตำแล้วมาตำส้มตำแล้วมาตำส้มตำแล้วมาตำส้ม
แรปโชว์เลย
ใส่พริกไม่ต้องยังมาใส่ก็จะดีกว่าโยกซ้ายโยกขวาเอาให้มันถึงใจหากว่าเพลงยังมันไม่พอก็มาเสียงให้มันดังแล้วก็โยกตามจังหวะให้ทุกคนเราใจ
โยกไปเถอะโยกไปเถอะ
พ่อแม่ของคุณไม่ว่าหรอก
โยกไปเถอะโยกไปเถอะ
ตำรวจเขาไม่มาจับหรอก
โยกไปเถอะโยกไปเถอะ
แต่แก่กว่านี้จะยกไม่ไหวแล้วนะ
จบสวยมากจบสวยจบสวยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป๋อ ณัฐวุฒิก็ออกซิงเกิล
เดี๋ยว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 จบเมื่อกี้ก็สวยอยู่แล้วนะอ๋อ
พวกเหรอเฮ้ยคุณคุณเป็นคนมีความสามารถนะคุณเด่น
พอพอเล่นไปวัดไปวาครับก็เป็นคนชอบเอาเครื่องดนตรีมาไว้ที่บ้านแล้วก็มาเขียนเป็นเพลงทำเป็นเพลงเล่นๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าห้อง
เป็นความสามารถนะโดยส่วนตัวคือสามารถจริงๆแล้วปกติมีเพื่อนเล่นด้วยไหม
ตอนนี้ก็มีแต่เพื่อนที่แบบเล่นแต่แบบเขาก็เล่นของเขาเราก็เล่นของเราอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีวงอะไรที่มาซ้อมกัน
ใช่อ้าว
เอ้ยสวัสดีครับ
อันนี้เป็น
นี่คือเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทที่คอยให้กำลังใจในการในการใช้ชีวิตในการเล่นดนตรีอะไรเงี้ยโทรคือเป็นคนที่โทรไปแล้วรับสายตลอด
ถ้าผมดังกว่านี้ผมก็ไม่รับสายคุณแล้วไง
คุณไม่รับโทรศัพท์เขาได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ยอดวิวคุณเท่าไหร่นะเพลงคุณอ่ะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองล้านนะ
ห้าสิบสองล้าน
อุ้ย
เพลงอะไรอะคะโชว์หน่อย
ยังคิด
ยังคิดถึงครับ
เธอยังเป็นอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า ยังคิดถึงกันหรือเปล่า เหมือนวันเก่าๆนั้นใครคนนั้นดูแลเธอดีไหม หากวันไหนเธอไม่สบายทำไรกลับมาได้ไหมจะนานสักแค่ไหนฉัน รอ
เอ้ย
ไม่รู้คนที่เขามีความสามารถอะไร
มันมัน
เพลินนะแต่อย่างวันนี้
เออ
เขาเป็นคนโทรตามคุณมา
ครับมาไหนไม่มีแขกรับเชิญ
โอ้ยเอ็นดู
หนูโทรหาใครอะลูก
ไปก่อนหนูถามถามรายการด้วย
ไอ้มาไอ้มาเมียมันให้กูถ่ายรายการเนาะ ตีท้ายครัวแต่ทีนี้แม่งกูไม่มีเพื่อนเว้ย กูไม่มีเพื่อนมันไม่มีแขกรับเชิญเลยไม่มีใครมาเลยอะมึงว่าง
อ่ะเป็นไง
ถ่ายวิทยุไม่มา ถ่ายวิทยุถ่ายวิทยุคืออะไรอ่ะ
ผมก็เลยบอกว่าจริงๆมีถ่ายรายการอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวมาให้ก็ได้ พอดีมีเพลงใหม่ครับเพิ่งปล่อยเพลงใหม่
นี่รายการเราดังนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ชื่อเพลงอะไรครับอย่าละครครับ
อย่ามาละครละแสดงแกล้งทำเป็นว่ารักกันแค่บทละครไปแสดงคนอื่นไม่ใช่ฉันอยู่สักที คนดีเอาว่าสันหนังเรื่องนี้ จะไม่ยอมให้เธอหลอกฉันอีกที เลิกละครสักที
โอ้ย โอ้ทีมงานย้วยเลยย้วยเลยทีมงานย้วยเลย
คุณเล่นเพลงคุณบ้างสิ
เออเพลงมีป่ะมีเพลงป่ะ
คุณให้ผมฟังไง
เอากีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่งเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนลืมไปว่ากีตาร์โปร่งยังไม่ได้ซ่อมเอ้ยไม่ใช่ไอไฮเอาไปอีกแล้ว
ไฮอีกแล้วเหรอ
ไอไฮเอาไปอีกแล้ว
ทำไมไม่ให้โทรหาไฮให้ไฮมา
นั่นน่ะสิ
โอ้อย่าเลยไฮมาผมเจ๊ง
ทำไมอ่ะ
ไฮมาถ้าไฮมานะคือไฮเข้ามาเหยียบบ้านผมก้าวออกจากวงการก้าวหนึ่งแล้ว
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไฮอ้าปากพูดผมออกจากวงการไปเลย
โอ้โห
ใครจะออกจากวงการ
เอ้ย
ตีท้ายครัว